สวัสดีครับ Jos Channel ครับ วันนี้ มื้อเย็นมีเมนู ไก่ ต้มซีอิ๊ว หมกด้วยใบขึ้นช่ายครับ อ่ะมาดูครับ นี่ครับ สะโพกไก่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่นี่ยังไม่หมดนะครับ ไข่ดองน้ำปลา มาครับ เริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้แบบคลิปง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ชิมโอครับ ฟินเวอร์ หอมขึ้นช่าย มาครับไข่ดองน้ำปลาเนาะ จกมาหนึ่งลูกเลยครับ พริกกระเทียม นี่ครับ สีสัน เป็นวุ้นอย่างไรเค็มเลยครับ น้ำจิ้มครับ มา คำนี้ใครไม่ชอบ ตีตูดเลยครับ สวยไหมครับ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อือ หุ่นหนึบอ่ะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Jos Channel ด้วยครับ ใครอยากมากิน เดี๋ยวจอร์จทำให้